หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 81 ฮันนีมูนซังซาน ฟ่านเสียนคิดไม่ถึงว่าไหนๆจะส่งตัวซือซือซึ่งอยู่ไกลถึงอ่าวต้านโจวมายังมหานคร ยามนั้นมองดูหญิงสาวที่รับใช้ตนเองเป็นเวลาหลายปี ในใจนึกยินดีอยู่บ้าง และปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่บ้าง ไม่ทราบว่าจะจัดการยังไงดี เจตนาของไหนๆชัดแจ้งยิ่ง แสดงว่าต้องการให้ตนเองรับตัวซือซือไว้ มิหนำซ้ำดูจากลักษณะของซือซือ คาดว่านอกจากเส้นทางสายนี้แล้ว นางจะไม่เลือกหนทางอื่นอีก ฟ่านเสียนบังคับตนเองให้อ่อนโยนกว่าเดิม กล่าวว่า ไปพักผ่อนก่อนเถอะ แต่ซือซือมีความรู้สึกว่าเส้าเหย่ที่เบื้องหน้ากลายเป็นคนแปลกหน้าอยู่บ้าง จะยังไงฟ่านเสียนพอมาถึงมหานคร ได้เผชิญบททดสอบและการต่อสู้ดิ้นรน นอกจากมีลักษณะที่สุขุมหนักแน่นแล้ว ยังเพิ่มบุคลิกที่ไม่แสดงออกอยู่หลายส่วน ฟ่านเสียนมองดูสีหน้าที่ไม่สบายใจของซือซือ รู้สึกน่าหัวเราะอยู่บ้าง กล่าวว่า ยาโถนี้คิดอะไร หลังจากรับประทานอาหารพักผ่อนเพียงพอแล้ว เราเส้าเหย่จะนำท่านไปเดินเล่นในมหานคร ซือซือกล่าวเสียงอ้อยอิ่งว่า ซือซือมาปรนนิบัติเส้าเหย่ไม่ใช่ให้เส้าเหย่มาปรนนิบัติ ฟ่านเสียนรับฟังจนเบิกบานใจ จะยังไงเป็นหญิงสาวที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับตนเอง กล้าที่จะบอกกล่าวตรงๆ ต่างกับหญิงรับใช้ในตึกตระกูลฟ่านของมหานคร ที่ยามอยู่เบื้องหน้าตนเองไม่กล้าหายใจโดยแรง ยิ่งอย่าว่าแต่โต้แย้งตนเอง ฟ่านเสียนเดินเข้าไป ตบแก้มที่ซูบเรียวกว่าเดิมของนางเบาๆ กล่าวอย่างแย้มยิ้มว่า ตกลงให้ท่านปรนนิบัติ แต่ต่อให้คัดลอกหนังสือฝนหมึก ท่านก็ต้องไปชำระล้างร่างกาย สภาพเหงื่อไหลไคลย้อยเช่นนี้ คิดเพิ่มรสเปรี้ยวให้กับข้าพเจ้าหรือ รัชชิ่ง ไม่มีตำนานของฮูหยินฟางเซียนหลิง รับประทานน้ำส้มสายชูยืนยันจุดยืนของตนเอง ดังนั้นไม่มีผู้ใดฟังความหมายในคำพูดนี้ออก ซือซือทั้งอับอายทั้งกระดาก ย่อกายคารวะอีกครา ติดตามหญิงรับใช้ไปอาบน้ำหวีสางผม หญิงรับใช้ภายในตึกดูออกว่า หญิงรับใช้นางนี้ต่างกับตนเอง จึงเกรงอกเกรงใจเป็นพิเศษ แม่นางนี้เป็นซือซืออย่างนั้นหรือ หลินหว่านเอ๋อไม่เกิดความหึงหวงตามที่ฟ่านเสียนคาดคิดไว้ เพียงสงสัยอยากรู้อยู่บ้าง ยามนั้นกล่าวอีกว่า กาลก่อนได้ยินท่านบอกว่า หยาโถที่อ่าวต้านโจวขยันขันแข็งกว่าซือฉี วันนี้นับว่าได้พบพานแล้ว รัชชิ่งจะยังไงเป็นโลกที่ยกบุรุษขึ้นเป็นใหญ่ ถึงแม้หลินหว่านเอ๋อมีศักดิ์ฐานะเป็นจินจู้ แต่คล้ายไม่มีความรู้สึกอ่อนไหวอันใด อีกประการ ต่อให้วันหน้า ฟ่านเสียนคิดรับอนุภรรยาอีกหลายนาง นางที่เป็นจินจู้ ไหนเลยชิงรักหักสวาทกับสตรีเหล่านั้น ฟ่านเสียนก็นึกยินดี ครุ่นคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง ไม่เช่นนั้น หากตอแยแม่เสือสาวมีโทสะ ตนเองคงถูกหยิกจนสองแขนเขียวช้ำแล้ว การแต่งงานเป็นสุสานของความรัก ดังนั้นพวกเราต้องเดินให้มาก อย่าได้กลายเป็นผีดิบคู่หนึ่ง ฟ่านเสียนนึกหาข้ออ้าง กล่าวชักชวนหลินหวานเอ๋อไปยังภูเขาซังซาน หลินหวานเอ๋อหน้านิ่วคิ้วขมวด กล่าวว่า ข้าพเจ้ากลัวหนาว ฟ่านเสียนกล่าวราวกับเจ้าหน้าที่บริษัทท่องเที่ยวเกลี้ยกล่อมลูกค้าว่า หิมะซังซานงดงาม ฤดูชิวเทียนกับฤดูหนาวยิ่งประเสริฐ มันมองดูภรรยากล่าวอีกว่า ถึงแม้ตัวยาที่เหล่าซือปรุงให้กับท่านได้ผล หมอหลวงพ่อจับชีพจรล้วนแตกตื่นยินดี แต่สถานที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล มีส่วนช่วยต่อร่างกายของท่าน หลินหวานเอ๋อแอบอิงกับอ้อมอกของมัน กล่าวว่า ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจว่าสูงจากระดับน้ำทะเล หมายความว่ายังไง ฟ่านเสียนไม่ทราบอธิบายยังไงดี ได้แต่กล่าวว่า หมายความว่าเปรียบกับผิวน้ำทะเลสูงกว่ากี่ระดับชั้น หลินหวานเอ๋อยังไม่เข้าใจ กล่าวว่า ไม่ไปได้หรือไม่ ข้าพเจ้ากลัวเขา กลัวการปีนเขา ทั้งกลัวความหนาว ดู ดูท่านหน้ากลมถึงเพียงไหน ออกกำลังกายให้มาก จะไม่มีผลเสียต่อร่างกาย หลินหวานเอ๋อพลันดิ้นรนออกจากอ้อมอกของมันกล่าวว่า เมื่อคืนท่านเพิ่งบอกว่า ชมชอบให้ข้าพเจ้าอ้วนท้วนกว่านี้ ฟ่านเสียนแทบหัวเราะออกมา แต่ยังสะกดกลั้นไว้ กล่าวอย่างจริงจังว่า เมื่อดับไฟย่อมต้องอ้วนกว่านี้ แต่ยามมองตอนกลางวันยังคงซูบผอมกว่านี้ หลินหว่านเอ๋อแค่นเสียงอย่างขุ่นเคือง ชิงเดินหน้าไปตามทางระเบียง ฟ่านเสียนรีบเดินตามไป ปากกล่าวว่า ข้าพเจ้าชมชอบเลือดเนื้อบนร่างของท่าน หรือว่าท่านไม่ทราบ ยามนี้ทั้งสองอยู่ในวัง หลินหว่านเอ๋อพอฟังถึงกับหน้าแดงเข้มขึ้นมา คว้ามือของมันไว้ก้มศีรษะแล้วกล่าวว่า ที่ด้านหลังติดตามด้วยผู้คนมากมาย ท่านหน้าไม่อายนัก ที่ด้านหลังทั้งสองติดตามด้วยขันทีนางกำนัลกลุ่มใหญ่ แต่ว่าคนเหล่านี้ล้วนก้มศีรษะ เว้นระยะห่างจากฟ่านเสียนและหลินหว่านเอ๋อ คาดว่าคงไม่ได้ยินหนุ่มสาวที่เบื้องหน้ากล่าวกระไร ฟ่านเสียนเพ่งสายตาไปเบื้องหน้า ยิ้มพลางกล่าวว่า เหนียงจื่อท่านต้องเลียนแบบเราเซียงกง กระทำเรื่องสะท้อนฟ้าสะเทือนดินโดยที่สีหน้าเป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลง หลินหว่านเอ๋อฟังไม่เข้าใจ หลังงานมงคลสมรส ทั้งสองเพิ่งเข้าวังเป็นครั้งแรก เหนียงเหนียงทั้งหลายเห็นหลินหว่านเอ๋อมาแล้ว ต่างสวมกอดนางเอาไว้ มอบของขวัญให้อีก ฟ่านเสียนล้วนไม่ปฏิเสธ แต่เห็นเหนียงเหนียงทั้งหลายรักเอ็นดูหลินหว่านเอ๋อถึงเพียงนี้ อดหวาดหวั่นพลั่นใจไม่ได้ ราชสำนักเท่ากับเป็นบ้านมารดาของนาง หากว่าวันหน้าสองสามีภรรยามีปากเสียง ตนเองยังไม่ใช่ต้องตายโดยไร้ที่กลบฝัง ฮ่องเต้ทรงมีพระราชโอรส4องค์ เป็นหนึ่งไท่จื่อ3องค์ชาย หากมองจากมุมนี้แสดงว่าพระองค์ไม่หมกมุ่นกับความงามสตรี ที่ประจวบบังเอิญก็คือ ในวังมีพระชายามากมาย ไม่มีนางใดให้กำเนิดองค์หญิงออกมา ดังนั้นหลินหว่านเอ๋อที่เติบโตขึ้นในวัง จึงกลายเป็นแก้วตาดวงใจของเหนียงเหนียงทั้งหลาย หลินหว่านเอ๋ออยู่ในวังจนคุ้นชิน จึงไม่ตื่นเต้นเท่ากับฟ่านเสียนเมื่อตอนแรกเข้าวังใน พลอยส่งผลต่อฟ่านเสียน บวกกับจางกงจู้ที่ตนเองกริ่งเกรงที่สุด กลับไปยังแดนซินหยางแล้ว มันค่อยคลายใจลง จึงเดินเล่นไปตามที่ต่างๆพร้อมกับนาง เมื่อตอนเข้าเฝ้าฮองเฮา ฟ่านเสียนกราบทูลว่าคิดไปพักผ่อนที่ภูเขาซังซาน พระนางก็ทรงอนุญาต มิคาดหวานเอ๋อกลับกลายเป็นคนกลัวหนาว แต่ฟ่านเสียนตัดสินใจเป็นมั่นเหมาะ โดยเฉพาะหลังปีใหม่ การแลกเปลี่ยนเชลยระหว่างรัฐชิ่งกับแคว้นเป่ยฉีจะเริ่มขึ้น สำนักตรวจสอบแจ้งผ่านหวังฉีเหนียนว่า ตนเองคล้ายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ดังนั้นมันต้องการสถานที่ที่เงียบสงบ สะสางเรื่องบางประการ ตระเตรียมเรื่องบางประการ ที่น่าเสียดายก็คือ การเข้าวังครั้งนี้ไม่ได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ หลินหว่านเอ๋อรู้สึกผิดหวังอยู่บ้าง ส่วนฟ่านเสียนมีสีหน้าสงบราบเรียบ หากซ่อนความรู้สึกไว้ภายใน รถเคลื่อนออกจากตึกตระกูลฟ่าน วันนี้ท่านมหาเสนาบดียังมาส่งธิดารัก ดังนั้นขบวนใหญ่โตกว่าเดิม ผู้คนสัญจรบนท้องถนนต่างชี้ชวนให้ชมดู มีกลุ่มคนที่มีชายชราผู้หนึ่งขมวดคิ้วกล่าวว่า เพิ่งแต่งงานก็คิดออกจากมหานคร บุรุษหนุ่มรู้จักแต่ท่องเที่ยว ฟังว่าคุณชายฟ่านรับตำแหน่งเฟิ่งเจิ้งของสถานศึกษาไทเซี่ย ไฉนคิดไปยังภูเขาซังซาน ชายหนุ่มที่ด้านข้างยิ้มเยาะกล่าวว่า คุณชายฟ่านคิดตู้มี่เยี่ย เลือกไปยังสถานที่ที่เงียบสงบ สตรีที่แต่งงานแล้วนางหนึ่งเกิดความสนใจถามว่า อันใดเรียกว่าตู้มี่เยี่ย บัณฑิตยากไร้ที่เป็นญาติห่างๆกับตระกูลฟ่านผู้หนึ่งกล่าวว่า นี่เป็นคำศัพท์ใหม่ที่คุณชายฟ่านคิดค้นขึ้น หมายความว่ามีชีวิตที่หวานปานน้ำผึ้ง สตรีนางนั้นกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่า ตู้บี้เยี่ยอันใด มิสู้คลอดทารกที่อ้วนท้วนออกมาคนหนึ่ง เสียนนั่งอยู่ในรถม้า เบื้องซ้ายเป็นหลินหวานเอ๋อที่ห่อหุ้มอยู่ในชุดขนสัตว์ เบื้องขวาเป็นฟ่านเย่อเย่อกำลังปอกเปลือกส้มส่งเข้าปากของฟ่านเสียน ฟ่านเสียนชำเลืองมองดูหลินหวานเอ๋ออดกล่าวไม่ได้ว่า เพิ่งฤดูชิวเทียนจะไหนกลัวความหนาวถึงเพียงนี้ หลินหวานเอ๋อหัวเราะฮิฮะ คืบคลานถึงข้างกายมัน อ้าปากยื่นหน้าเข้ามา สร้างความวาบหวามใจแก่ฟ่านเสียนขึ้นมา ได้ยินนางกล่าวกับฟ่านเย่เย่ว่า เจียเจียอันประเสริฐให้ข้าพเจ้ารับประทานส้มสักกลีบ ฟ่านเย่เย่ยิ้มพลางกล่าวว่า เศร้าจือโรคของท่านไม่อาจรับประทานส้ม ลิ้นหวานเอ๋อกล่าวเสียงละห้อยว่า ช่างน่าเบื่อนัก ฟ่านเสียนไม่เข้าใจคำเรียกหาของพวกนาง จึงกล่าว คนหนึ่งเรียกเจียเจีย อีกคนหนึ่งเรียกเศร้าจือ ที่แท้เรียกหากันยังไง ลิ้นหวานเอ๋อแลบลิ้นออกมากล่าวว่า ก่อนนี้เรียกเจียเจีย เรียกจนเคยชินแล้ว ฟ่านเย่เย่ก็หัวเราะออกมา ชี้มือไปที่เกอเกอกล่าวว่า ก่อนที่พวกท่านจะแต่งงาน เกอก็บังคับข้าพเจ้าเรียกเศร้าจือ ข้าพเจ้าก็เรียกจนเคยชินเช่นกัน ฟ่านเสียนสั่นศีรษะอย่างอับจนปัญญา ภายในรถความจริงอบอุ่น บวกกับพอออกจากมหานคร ทางภูเขาขรุขระ ชวนให้ผู้คนง่วงเหงาโดยง่าย ลิ้นหวานเอ๋อจึงซบกับไหล่บ่าของฟ่านเสียน ส่วนฟ่านเย่เย่พิงผนังรถ หลับตาลงพักผ่อน รถม้าสั่นสะเทือนคราหนึ่ง ปลุกลิ้นหวานเอ๋อตื่นขึ้นมา นางยกมือขยี้ตากล่าวว่า ถึงแล้วเหรอ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่า ไหนเลยรวดเร็วถึงเพียงนี้ บ้านพักร้อนเขาซังซานอยู่บนไหล่เขา พอออกจากมหานครต้องใช้เวลาเดินทาง3 วัน ลิ้นหวานเอ๋อจับจ้องมองมัน กล่าวว่า หลังแต่งงานรีบร้อนออกจากมหานคร นอกจากพักรักษาตัวแล้วยังมีเหตุผลอันใด ฟ่านเสียนทราบว่าเรื่องนี้ไม่อาจปิดบังนาง และไม่คิดจะปิดบัง จึงกล่าวว่า เปียวเกอทั้งสองของท่าน ส่งคนมาทุกวัน ข้าพเจ้านึกกลัวอยู่บ้างได้แต่หลบหน้าออกไป หากให้เลือกข้างตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ว่าเลือกอยู่ข้างไหน ล้วนเป็นความโง่เขลา2 วันให้หลัง ขบวนรถม้าแล่นช้าๆเข้าสู่ไหล่เขาซังซาน ภูเขาซังซาน ตระการตา เมื่อหลายร้อยปีก่อน ฮ่องเต้ยุคนั้น เรียกระดมช่างแรงงานหลายสิบหมื่น ตัดทางหลวงให้รถม้าแล่นผ่านภูเขา เพื่อความสะดวกกับการเดินทางมาพักร้อนที่ภูเขาซังซาน ปรากฏว่าเส้นทางที่ทุ่มเทเงินทองมากมาย สร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎรทั้งหลาย พอสร้างเสร็จไม่นาน ฮ่องเต้ก็สิ้นพระชนม์บนเรือนร่างอันอ่อนนุ่มนิ่มของพระชายา ไม่ได้ใช้สอยแม้สักครั้งเดียว หลายร้อยปีนี้ แผ่นดินทั้งรุ่งเรืองทั้งเสื่อมโทรม อย่างแช่มช้า ภูเขาใหญ่ที่อยู่ใกล้กับมหานครที่สุดลูกนี้ กลายเป็นสวนหลังบ้านของคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ มีการออกกฎหมายห้ามล่าสัตว์ ห้ามเผาป่าหักร้างถางพง ห้ามกิจกรรมทุกอย่างของราษฎรยากไร้ กลายเป็นสถานที่ตากอากาศของคนมั่งมีเงินทอง ตอนนี้ภูเขาซังซาน นอกจากสร้างวัดวาอาราม และเป็นที่เร้นกายของยอดคนแล้ว ที่เหลือล้วนเป็นฮ่องเต้ยกให้กับบรรดาขุนนางใหญ่ สร้างบ้านพักร้อนเพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการบริหารราชการแผ่นดิน บ้านพักร้อนของตระกูลฟ่านปลูกอยู่ที่ไหล่เขา เป็นฮ่องเต้รัชกาลก่อนพระราชทานพื้นที่ให้ รอบบริเวณเงียบสงบ หน้าตัวตึกมีลำธารสายหนึ่ง ใบไม้แดงบนยอดเขาพอร่วงลงมา ก็ไหลตามลำธารน้ำมา ตอนนี้ย่างเข้าปลายชิวเทียน ทัศนวิสัยการมองเห็นกว้างไกลกว่าเดิม คณะของฟ่านเสียนพอมาถึง บ้านพักร้อนก็คลึกครื้นขึ้นมา ผู้คนที่ตัวตึกที่นาล่วงหน้ามาเก็บกวาดทำความสะอาด เนื่องเพราะไม่ทราบว่าเศร้าเหย่กับเศร้าไหนๆและคุณหนูคิดพักอยู่นานเท่าใด ทางตึกตระกูลฟ่านจึงจัดเตรียมอาหารป่าจำนวนมาก ถึงกับจัดหาหญิงสาวสามนางมาร้องขับขาน ไม่ทราบสร้างความแตกตื่นแก่กระรอกที่กักตุนอาหารผ่านฤดูหนาวมากน้อยเท่าใด จนเตลิดเปิดหนีไป ฟ่านเสียนปล่อยให้บ่าวไพร่จัดห้อง ตนเองเดินทอดน่องถึงลานหินหน้าตัวตึก เห็นที่เท้าปรากฏเมฆหมอกลอยคลอเคล้า ภูเขาดงไม้ที่ห่างไปก็เห็นชัดถนัดตา ต้องทอดถอนใจกล่าวว่า เป็นสถานที่ที่ดีจริงๆ ลิ้นหวานเอ๋อแอบอิงอยู่ข้างกายมัน ยิ้มพลางกล่าวว่า สถานที่ดีจริงๆ เมื่อวัยเด็กเคยมาที่ซังซานระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าร่มรื่นสู้ตัวตึกบ้านท่านไม่ได้ ฟ่านเสียนกล่าวแก้ไขว่า เป็นบ้านพวกเรา กล่าวพลางกระชับปกเสื้อของภรรยา บนภูเขาอากาศเย็น กลัวว่านางไม่ทันจะฟักฟื้น ก็ถูกความเย็นแทรกซึมก่อน ลิ้นหวานเอ๋อหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า ทราบแล้วเซียงกง หลายวันหลังจากนั้น บรรดาหนุ่มสาวใช้ชีวิตบนเขา นี่เป็นชีวิตที่ฟ่านเสียนร้างรามานาน จึงซ่องเสพเป็นพิเศษ ทุกวันหากไม่ใช่นำหวานเอ๋อเดินไปตามทางภูเขา ก็ยืนอยู่หลังเหมยเหมยมองดูนางใช้พู่กันเล็กเรียว บันทึกภาพทิวทัศน์ซังซานลงบนกระดาษ นี่ถือว่าเป็นชีวิตฉันสามีภรรยาที่แท้จริงของหลินหวานเอ๋อกับฟ่านเสียน ก่อนหน้านี้ทั้งสอง แรกพบก็นึกรัก ต่อมาลอบพบปะ หลังจากนั้นนึกหวั่นวิตก ในที่สุดค่อยสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า ความรัก บังเกิดเป็นความหอมหวานที่ยั่งยืนนาน เช้าวันนี้หลินหว่านเอ๋อลืมตาตื่นขึ้นมา ความเคลื่อนไหวแรกก็คือ พาดแขนไปด้านข้าง กลับพบว่าที่ข้างกายว่างเปล่า ในผ้าห่มที่แฝงความอบอุ่นหลงเหลือ หามีร่างของเซียงกงไม่ ลิ้นหวานเอ๋อไม่แตกตื่นเท่าใด นับตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกัน นางก็ทราบว่าฟ่านเสียนตื่นแต่เช้า ไม่ทราบไปที่ใด จากนั้นกลับเข้าห้องมาก่อนที่นางจะตื่น ที่ผ่านมานางเกิดความสงสัยอยากรู้ แต่ระหว่างที่อยู่ในตึกตระกูลฟ่าน ไม่สะดวกกับการทำอะไร ตอนนี้มาถึงภูเขาซังซาน ที่ข้างกายไม่มีญาติอาวุโส ตลอดจนสตรีรับใช้สูงอายุอันใด ดังนั้นนางกรอกตาตลบหนึ่ง ลุกขึ้นจากเตียง หยิบฉวยเสื้อคลุมหนาเตอะคลุมลงบนร่าง สวมรองเท้าพื้นบาง เปิดประตูเดินย่องออกไป ราวกับโจรลักเล็กขโมยน้อยผู้หนึ่ง ปรากฏลมยามเช้าโชยมาปะทะหน้า นางต้องสยิวกายคราหนึ่ง รีบเดินไปสุดทางระเบียง เคาะประตูห้องอีกห้องหนึ่ง ฟ่านเย่อๆลืมตางัวเงียตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงของนางจึงรีบลุกขึ้นมาเปิดประตู บนร่างนางเพียงสวมเสื้อเบาบางตัวหนึ่ง ต้องถูมือทั้งสองกล่าวว่า เศร้าจือไฉนตื่นเช้าถึงเพียงนี้ ลิ้นหวานเอ๋อพอมาถึงภูเขาซังซาน ก็เปิดเผยลักษณะนิสัยที่ซุกซน ซึ่งถูกความเอียงอายกลบเกลื่อนไว้ออกมา ยามนั้นแลบลิ้นคราหนึ่ง โอบเอวของฟ่านเย่อเย่อฉุดลากนางมุดเข้าผ้าห่มอันอบอุ่น ค่อยถอนหายใจอย่างเป็นสุข ฟ่านเย่อเย่อไม่คุ้นกับการนอนเตียงเดียวกับผู้อื่น ดังนั้นเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาด กลับเป็นพี่สะใภ้ผู้นี้แสดงความสนิทสนม โดยการโอบกอดฟ่านเย่อเย่อไว้ ยื่นหน้าเข้าไปกระซิบถามว่า ทราบหรือไม่ว่าทุกวันฟ้ายังไม่รุ่งสาง เกอเกอของท่านออกไปทำอะไร ฟ่านเย่อเย่อรู้สึกว่ามือของพี่สะใภ้ที่กอดเอวของตนเองเย็นเฉียบอยู่บ้าง ต้องครุ่นคิดว่าหากเกอเกอพบเห็นต้องเจ็บปวดใจแทบตาย จึงรีบเกาะกุมมือของนางให้ความอบอุ่น ปากกล่าวว่า พวกท่านเป็นสามีภรรยา ไหนเลยวิ่งมาถามข้าพเจ้า ลิ้นหวาเด๋อกล่าวว่า เกอเกอท่านตลอดทั้งวันลับๆล่อๆอย่าเพิ่งเอ่ยถึงเรื่องนี้ ทุกคืนพวกเราทั้งสองนั่งสนทนาเดินหมากในห้อง มันไปยังที่ใด ฟ่านเย่อๆพอฟังก็อดเคลือบแคลงสงสัยอยู่บ้างไม่ได้ นางทราบว่าทุกเช้าเกอเกอจะฝึกฝีมือ แต่ระหว่างนี้พอถึงยามค่ำคืน เกอเกอจะสาบสูญไปช่วงหนึ่ง ไม่ทราบว่าไปทำอะไร ฟ่านเย่อๆกล่าวว่า ทุกเช้าเกอเกอจะไปฝึกฝีมือ ยามค่ำคืนไม่ทราบได้ เมื่อถึงเวลาท่านลองสอบถามดู ลิ้นหวานเอ๋อกล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่า ฝึกฝีมือ ฝึกฝีมืออันใด พวกเราสามารถไปชมดูหรือไม่ ฮ่าเศร้าเจอ ท่านสงสัยอยากรู้ยิ่ง ย่อมแน่นอน เซียงกงตัวเองทำอะไร เราผู้เป็นเส้าจื่อเกิดความสงสัยอยากรู้ ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฟ่านเย่อๆค่อยทราบว่า เศร้าเศร้าซึ่งมีศักดิ์ฐานะเป็นจินจู้ยังซุกซนกว่าตนเองอีก ต้องยิ้มออกมากล่าวว่า อากาศหนาวเช่นนี้ หากว่าข้าพเจ้าแต่งงาน ยินดีหลับไหลในผ้าห่มมากกว่า ตอนนี้ท่านคิดวิ่งออกไป หากถูกเกอเกอพบเห็น คงดุด่าว่ากล่าว ข้าพเจ้าจึงไม่ช่วยเหลือ ลิ้นหวานเอ๋อยังไม่ทราบว่าฟ่านเสียเวลามีโทสะจะมีสภาพเป็นยังไง จากนั้นยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า หากว่าแต่งงานตอนนี้เป็นปลายชิวเทียน เสี่ยวกูของพวกเรากับนึกถึงชุนเทียนอันสดใสแล้ว ไม่ทราบว่าทั้งสองเบียดเสียดอยู่ในผ้าห่มจนร้อนเผาและเกิดความเอียงอาย ฟ่านเย่อๆต้องหน้าแดงซ่านขึ้นมา กล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า ไหนเลยมีเส้าจื่อเช่นท่าน พลางยื่นมือจี้ชัยหลินหวานเอ๋อ หลินหวานเอ๋ออุทานออกมาคำหนึ่ง ตอบโต้กลับไป ฮ่าฮ่าฮ่า สุดท้ายฟ่านเย่อเย่อ รับมือเส้าจื่อไม่ไหว ได้แต่ลงจากเตียง แต่จับเส้าจื่อยศจินจู้ห่อหุ้มเป็นชั้นๆ จนแน่ใจว่าลมภูเขาไม่อาจโชยพัดผ่านซอกคอของนาง ค่อยจูงมือนางออกจากตัวตึกไปตามหาเกอเกอ ยามนี้ฟ้าสางรำไร ผู้คนในตึกกำลังตระเตรียมสิ่งของสำหรับยามเช้า ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นจู้จือ ทั้งสอง ลอบออกไปราวกับโจรลักเล็กขโมยน้อย พื้นที่บริเวณไหล่เขาเป็นทรัพย์สินของตระกูลฟ่าน ดังนั้นไม่มีผู้ใดมารบกวน หญิงสาวทั้งสองเหยียบย่ำน้ำค้างชิวเทียน เลียบทางน้อยที่ตัดผ่านดงไม้ไปทางภูเขา ฟ่านเย่อเย่อขมวดคิ้วถามว่า แน่ใจว่าเป็นที่นี้ ภูเขากว้างไพศาล พวกเราอย่าได้เดินหลงทาง ลิ้นหวานเอ๋อยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีลางสังหรณ์ว่าเซียงกงอยู่ทางด้านนั้น ข้าพเจ้าคล้ายรู้สึกได้ ฟ่านเย่อเย่อครุ่นคิดว่า ได้แต่เชื่อลางสังหรณ์แล้ว ในใจแม้ครุ่นคิดเช่นนั้น แต่ยังจับตาดูพื้นดินใต้เท้า พบว่ามีคนเหยียบย่ำผ่านจริงๆ ทางน้อยสายนี้เงียบสงบถึงเพียงนี้ คาดว่านอกจากเกอเกอตัวเองแล้ว ไม่มีผู้ใดมีอารมณ์สุนทรีดั้นด้นขึ้นเขาไป ไม่ทราบเดินเป็นเวลานานเท่าใด ในที่สุด หญิงสาวทั้งสอง แหวกกิ่งใบป่าเช็ดคราบน้ำค้างบนเสื้อผ้า ตัดผ่านดงไม้มาถึงริมเขา ดีที่หลินหวานเอ๋อพอรับประทานยาเม็ดของเฟยเจี๋ยลงไป ก็มีสุขภาพแข็งแรงกว่าเดิม ไม่เช่นนั้นคงไม่อาจผ่านเส้นทางช่วงนี้ได้ ฟ่านเย่อเย่อเห็นพี่สะใภ้ใบหน้าแดงเข้ม ต้องเช็ดหน้าให้กับนาง ทั้งกระตุ้นเตือนนางให้กลัดกระดุมเสื้อที่หลุดออกใหม่ แล้วค่อยกวาดตามองไปข้างหน้า ไม่กวาดตามองยังพอทำเนา การมองดูครั้งนี้ต้องสะดุ้งเฮือกใหญ่ เห็นริมเขาด้านนี้ปรากฏเนินลาดเทแถบหนึ่ง เนินลาดเทนั้น งอกเงยด้วยต้นหญ้า ตามต้นหญ้ามีน้ำค้างชิวเทียนเกาะไว้ เมื่อมองขึ้นไปกลับเป็นหน้าผาสูงชัน สูง10 กว่าวา ลักษณะคล้ายกระบี่แทงขึ้นสู่ท้องฟ้า บนหน้าผามีคนผู้หนึ่ง เป็นฟ้านเสียนที่สวมใส่เสื้อผ้าตัวเดียว ดูจากท่าทางของมันกลับคิดกระโดดหน้าผา ลิ้นหวานเอ๋อ ชมดูจนแตกตื่นตระหนกยิ่ง อ้าปากคิดส่งเสียงร้องออกมา ตระเตรียมยับยั้งความเคลื่อนไหวของฟ้านเสียน มิคาด ยามนั้นปรากฏมือนุ่มนิ่มข้างหนึ่ง ยื่นมาปิดปากนางไว้ ฟ่านเย่อเย่อหยีตามองดูเกอเกอบนหน้าผา สงบจิตใจเป็นปกติกล่าวว่า วางใจเถอะ นางเองก็ไม่ทราบว่าความเชื่อมั่นของตัวเองมาจากอะไร ยามนั้นฟ้านเสียนกระโดดลงจากหน้าผาแล้ว เห็นร่างของมันกระโดดขึ้นลงตามโขดหินบนผนังผา ทุกฝีก้าวล้วนเหยียบย่ำลงบนที่อย่างเท้าได้อย่างหวุดหวิด พร้อมกับร่างที่ตกลงมาระดับความเร็วของมัน ยิ่งมายิ่งรวดเร็ว มีอยู่หลายครั้ง แทบปะทะชนกับต้นไผ่ระหว่างทาง แต่ว่ามันคล้ายมีความสามารถในการคำนวณล่วงหน้า ทุกครั้งชิงหักเหก่อน จากนั้นหยั่งเท้าลงบนตำแหน่งที่กำหนดไว้ หาไม่ก็อาศัยแรงสะท้อนกลับ พุ่งเฉียดผ่านต้นไผ่ไป ทั้งหมดนี้ล้วนพึ่งพาลมปราณอันกราดเกรี้ยวภายในกาย ทำการควบคุมร่างกายของตนเอง ทั้งพึ่งพาสัญชาตญาณที่ได้จากการเคี่ยวกรำของอู่จู เพียงชั่วพริบตา ร่างของฟ้านเสียน สาดพุ่งราวกับลำแสงสีดำเส้นหนึ่ง พุ่งผ่านต้นไผ่โขดหิน หยั่งเท้าลงบนพื้นหญ้าบนเนินลาดเทอย่างมั่นคง จากนั้นเหลียวหน้ามามองดูหญิงสาวทางด้านนี้ทั้งสองนาง ถามโพลงว่า เอ้า พวกท่านไฉนมาแล้ว